ล่าสุดหนุ่มเขมรของขึ้นออกมาโต้เดือดทหารไทยไปรับชมคลิปกันครับผม
เห็นแล้วแบบสงสารพวกโจรอะที่แบบอยากได้มึงก็ชี้หน้าประชาชนของกูมึงเป็นทหารแต่มึงยังกล้าชี้หน้าเลยแล้วมึงชอบรุกรานที่ดินของพวกกู แวบๆมึงก็มาอีกเหมือนพวก ที่ชอบแบบอยากได้อยากได้ของคนอื่นที่ดินเนี้ยมันของกัมพูชา ที่ดินเนี้ยมันเป็นของพวกกูตั้งแต่ไหนแล้วที่ดินนี้ไม่ใช่แค่ เพิ่งมาอยู่ตอนนี้ แล้วมึงบอกว่าให้พวกกูเนี่ย มาอยู่ตั้งแต่มีสงครามมา แล้วพวกมึงบอกว่าให้อยู่อาศัยอยู่แต่พวกกูเนี่ยอยู่อยู่แล้วก็อยากได้ของพวกมึงหลักฐานมึงก็เอาแค่ลูกมีลูกสามสิบใบ มามาบอกว่าอันนี้มันเป็นของพวกมึงให้พวกกัมพูชาอยู่แต่อยู่แล้วไม่ได้เจียมตัวอยู่แล้วไม่สำนึกคนบนอยู่แล้วให้
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เส้นเก่าเส้นเคยนะครับฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมล่าสุดหนุ่มเขมรเดือดนะครับออกมาโต้ทหารไทยแบบไม่ยั้งครับผมโอ้โหเขาบอกว่านะครับเห็นหน้าแล้วโอ้โหน่าสงสารเขาบอกนะครับพวกโจรนะครับเห็นแต่อยากได้โอ้โหเห็นแต่อยากได้นะครับอันนี้คือ น่าจะเป็น อ่าพี่น้องชาวไทยพูดมากกว่านะนะครับเห็นแต่อยากได้นะครับมึงก็ยังชี้หน้าพวกกูก็คือหมายถึงเอ่อ อ่าพี่ๆทหารนะครับอ่าชี้หน้านะครับกลุ่ม อ่า ปั่นป่วนนะครับทหารไทยตามแนวชายแดนนั่นแหละนะครับ แล้วมึงนะครับผมชอบลุกลานโอ้โหชอบลุกลานอันนี้คือ ใครกันแน่นะครับอันนี้คือใครกันแน่เดี๋ยวมาพูดนะครับอันนี้คือใครกันแน่นะครับที่อ่าที่ที่ดินของที่ดินของพวกกูนะครับลุกลานที่ดินของเขาเขาบอกนะครับ แบบแบบแบบก็มาอีกนะครับชอบแบบ อยากได้ของคนอื่น ที่ดินนี้ของกัมพูชาตั้งแต่ไหนแล้ว ไม่ใช่แค่เพิ่งมาอยู่ตอนนี้นะครับโอ้โห เขาบอกว่าแวบๆก็มาอีกอันนี้หมายถึงประชาชนชาวเขมรหรือเปล่าที่รวมตัวกันนะครับมาป่วนทหารไทยตามแนวชายแดนนะครับและยังเอาไม้ไปทุบตีหัวเขาอีกและยังไปผลักเขาอีกนะครับดีเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่สวนนะครับดีเท่าไหร่แล้ว นะ นะครับดีเท่าไหร่แล้วทหารไทยใจเย็นมากนะครับยอมรับเลยนะขนาดบอลำเห็นนี่ยังแบบอื้อหือทนได้ นะครับทนได้แบบ ทั้งๆที่ ประชาชนเขมรนะครับทำนี้แบบหนักมากทั้งเอาไม้ตีหัวทั้งผลักนะครับบางคนก็ล้มกลิ้งไปเลยนะทหารนะเห็นแล้วก็น่าสงสารมาก ทั้งที่เขาไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นแต่กับมุมของชาวเขมรนะครับมุมของชาวเขมรทั้งตะโกนด่าทั้งเอาไม้ตีหัวอันนี้มันสมควรไหม นะครับ อันนี้มันสมควรไหมมันไม่สมควร นะมันไม่สมควรลองดูนะถ้า ถ้าลองแบบ เอ่อทหารไทยนะครับเนาะลองแบบทหารไทยแบบลองใช้กำลังนิดนึงเนี่ยก็คือจะเอาคลิปนั่นแหละไปโจมตีคนไทยว่าเออทหารไทยนี้มาทำร้ายประชาชนชาวเขมรนะครับทำรุนแรงนะครับนี่แหละคือจุดที่ชาวเขมรต้องการนะครับอันนี้บารามเชื่อเลยเขาต้องการเพื่อที่จะให้ให้มีคลิปหลุดออกมาแล้วก็ให้มีคลิปที่ว่า ทหารไทยนะครับทำร้ายเขมรอ่าทำร้ายประชาชนเขมรเนี่ยแหละครับสิ่งที่เขาต้องการและเขาอยากให้มันเกิดแบบนี้เพื่อที่จะให้เอ่อ ทหารไทยนะครับไปตกหลุมพรางนะครับตกหลุมพรางของเขาแล้วเขาก็จะเอาคลิปนี้เอาภาพนี้ไปร้องเรียนกับ ยู เอ็น นะครับหรือว่ากับต่างชาตินะครับที่เขาได้แบบเอ่อเคารพนับถือ นะครับที่แบบช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งบาลัมดูแล้วนะครับก็พอจะอ่านเกมออกนะ บาลัมดูแล้วก็พอจะอ่านเกมออกอันนี้มันไม่ใช่แค่ประชาชนนะครับซึ่งเห็นหลายๆคลิปหลายๆอันนั้นนะ ซึ่งเห็นหลายๆคลิปแล้วบาลัมก็เห็นว่า เออ มีเจ้าหน้าที่ด้วยนะที่อ่าใส่ชุด ธรรมดานะครับไม่ไม่ได้ใส่ชุดเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใส่ชุดทหารใส่ชุดธรรมดาแต่ว่าพกวอด้วยนะครับอันนี้บาลัมก็เห็นนะแล้วยังมาว่าคนอื่นอีกเออ ไม่เข้าใจจริงๆดูคำพูดแต่ละคำนี้คือแบบ ดูท่าทางนี้น่าจะโกรธมากเลยนะพี่ๆนะ ดูท่าทางแล้วน่าจะโกรธมากนะครับแต่ แต่ไม่เห็นเมียมาด้วยนะเมียน่าจะตุยแล้วมั้ง นะครับเมียน่าจะตุยแล้วนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เขาจะออกมาพูดกับเมียเขาแบบโอ้โห บุมบามบุมบามบุมบามเลยแหละแบบไม่ดูหน้าดูหลังนะครับแบบไม่สนใจอะไรเลยนะคือพูดพูดแย่งกันพูดจนบางทีฟังไม่ออกนะครับกับเมียเขาแล้ววันนี้ก็มาคนเดียวอีกนะครับกับหนุ่มเขมรคนนี้ ซึ่งเขาดูซึ่งดูท่าทางแล้วน่าจะของขึ้นมากโกรธมากนะครับ นะ ซึ่ง ทุกๆคำที่เขาพูดออกมามันน่าจะเป็น ฝั่งประเทศไทยมากกว่าที่พูดคำนั้นนะครับนะซึ่งเอ่อแล้วก็ไอ้ชอบรุกรานนะครับชอบรุกรานที่คนอื่นนะครับชอบรุกรานที่ดินของคนอื่นนะครับอย่าลืมนะว่าจุดที่ เอ่อชาวบ้านเขมรเข้ามาผลักนะครับเข้ามาผลักเจ้าหน้าที่ไทยอย่าลืมนะว่าจุดจุดนั้นอ่ะเป็นที่ของประเทศไทยแล้วใครเป็นคนรุกรานกันแน่ลองคิดดีๆก่อนที่จะพูดนะครับผมแล้วต่อมาก็คืออะไรนะ แวบๆเดี๋ยวก็มาอีกแวบๆเดี๋ยวก็มาอีกนี้ก็คือหมายถึงประชาชนของชาวเขมรเองหรือเปล่า นะครับ นะช่วงก่อนก็เห็นไปรื้อลวดหนามนะครับไปรื้อลวดหนามออก นะครับแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วก็แวบๆนี่ก็มาอีกละ นี่แหละครับ นี่นะคือคำนี้นะคำนี้นะคนไทยควรที่จะพูดมากกว่า นะครับไม่ใช่ชาวเขมร ไม่ใช่กัมพูชาไม่ใช่คัมบูเรียไม่ใช่ เหม็นไม่ใช่อะไรสักอย่างนั่นแหละนะประเทศนี้มีหลายชื่อเหลือเกินนะครับจนจำไม่ได้ละ นะ นั่นแหละครับ ควรที่จะลองคิดดูนะครับว่า ก่อนที่จะพูดออกมาแผ่นดินตรงนั้นมันเป็นของใครคือบาลัมก็ไม่อ่าอันนั้นหรอก นะ คือแบบเห็นแล้วอะกับการกระทำเนาะกับการกระทำวิธีสกปรกที่เอาประชาชนนะครับมาเป็นเอ่อเครื่องมือนะครับมาผลักดันเจ้าหน้าที่ทหารมันไม่ถูกต้องนะครับ คืออันนี้นะครับ เท่าที่บาลัมดูแล้วคือทหารเขมรน่ะกระจอกมากนะครับกระจอกมาก เอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือนะครับมาผลักไล่ทหารไทยถ้าจะเอาทหารเองก็ทหารก็คงไม่กล้าหรือว่ากลัวทหารไทยก็เลยไปเกณฑ์เอาประชาชนนะครับไปเกณฑ์เอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือนะครับมาขับไล่ทหารไทยออกจากพื้นที่นะครับและยังเอาไม้ไปทุบไปตีหัวเขาอันนี้มันก็ผิดแล้วนะครับอันนี้มันก็ผิดแล้ว นะ เอาไม้ไปตีหัวเขา ไปทำร้ายร่างกายเขาถ้าลองเขาทำคืนนี้โอ้โหร้องอย่างกับ หมา นะครับ นะ น่าจะร้องแบบ อ่าร้องไห้ขี้มูกโป่งอ่ะเป็นเหมือนเหล็กอมมือนั่นแหละนะครับชาวเขมรอ่ะแล้วก็ไปร้องเรียนนู้นร้องเรียนนี้ไปฟ้องนู่นไปฟ้องนี้เหมือนเด็ก โอ้โห โคตรตอแหลมากนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนะครับผมนะก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเด้อที่ติดตามรับชมคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้บาลัมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ